เมื่อวันนี้ยังมีความหวัง ต้องทุ่มเทพลังที่มี โซ่รอยที่ต้องมีสักคน กัดฟันทนให้ได้รางวัล บทชีวิต
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับทีมงานย่ำค่ำนะครับ เรามาเจอทีมงานลุยแหลกนะครับ เดี๋ยว เราจะเดินไปหาเขาก่อนนะครับ ตอนนี้เขามาตัดไม้กันนะครับ ตอนนี้ไม้สวยแล้วครับ ไม้ก็มีเชือกกระเถาบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่มาพบกับทีมงานลุยแหลกนะครับ โอกาสอย่างนี้หายากครับ โอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ก็วันนี้ดินมันเปียกแล้วครับเมื่อวานก่อนฝนมันตก เมื่อวานนี้ฝนตกตอนกลางคืน สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับอันนี้ช่างออสนะครับ หรืออาจารย์ออสมันเป็นยังไงครับพี่เนี่ย อาการเป็นไงครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยครับ เออคนไหนหัวหน้าทีมงานลุยแหลกอะ
ไม่มาครับ
ไม่มานะครับ ก็เมื่อคืนนี้เมื่อคืนวานฝนมันตกหน่อยก็เลยเปียก โอ้บรรทุกทีได้กี่ตันครับเนี่ย
3 ตัน 5
3 ตัน 5นะครับ สุดยอดเลย
ตอนนี้ตันนั้นก็ไม่ไหว
เอาดีๆนะอาจารย์น็อตเดี๋ยวจะล่วงไปอยู่ข้างล่างแล้วพื้นน่ากลัวจัง ก็โอกาสดีแล้วมาเจอทีมงานลุยแหลก วันนี้อากาศดีครับทำงานไม่ครึ้มเอ้ยฝนครึ้มไม่ร้อน
เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบไหมอาจารย์น็อตบอกเย็นเจี๊ยบ นู่นครับทีมโน้นจะกลับบ้านแล้วทีมงานย่ำค่ำบอกกลับบ้านก่อนไม่ไหว ที่เหลือนี่จะโอนสัมปทานให้ทีมงานลุยแหลกหมดเลยนะครับ นี่คนนี้ใครครับเนี่ยเสื้อดำขับรถเนี่ย น้องชายลุยแหลกนะ โหไม้กี่ต้นมาเต็มรถเลยเนี่ย เมื่อกี้ก็นึกว่าจะไม่ดึงก็เลยไปตรงนู้น
คิดว่ามันจะไหว
เอาลงนึกว่าจะถ่ายออกหมด
เดี๋ยวไปทอยขึ้น ไม่น่าเอาลง ใส่ยันเชือกกัน ลองนะลอง รอให้ดินมันแห้งแล้วมาเอา
นี่ครับช่างออสโปรไฟล์นี่
แบกขึ้นนี่ไง
เอ๊ะหัวหน้าชุดไปไหนนะครับเนี่ย
เอ๊ะหนีรู้
คนไหนหัวหน้าชุดนู้น เออเดี๋ยวนี้ไม่มาเหนื่อย
รู้ว่าเหนื่อย
อันนี้ประธานครับประธาน
รู้ว่างานง่ายมันเลยหนีเลย
โอ้
ใช่เขาพา
เฮ้ย
ไม่ย้ายไปหาหมอ
มันจะเอาลงแล้วเผื่อกันดันก็ขึ้นเนี่ย
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
ถ่ายแล้วไปแล้ว
เอาละครับตัวช่วยนะครับวันนี้ รถแรงครับรถแรง นี่ครับ ผู้จัดการหนึ่ง ก็วันนี้มาตัดป่าวันต้นเจริญนะครับหรือว่าเจ๊เอ๋นะ ไม้ยาวรุ่นประมาณ1 กิโลแล้วความยาว เนื้อที่นะครับไม่ใช่ไม้ ก็จะทำการดึงกันอีกรอบนะครับ
โอ้นี่เหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกนอนเหนื่อยไม่รู้จะเหนื่อยยังไง
อันนี้รอง
เน่เบลยาวนี่
โอ้ยนี่มันก็ดึงไปเถอะ
อันนี้รองประธานนะรองประธานวันนี้ ถอดรองเท้าเลย
ถอดหมดแล้วเอาไว้แล้ว
วันนี้เป็นไงงานหมู
โอ้ งานหมูหมู
เอาละครับก็จะถึงกันแล้ว ปักไปแล้วขึ้นเรียบร้อย เรียบร้อยครับขึ้นไปเลยนะครับ โอ้ไปเองก็ได้เลยวิ่งจุ้ยวิ่งจุ้ยเลย ก็วันนี้กบเหล็กก่อนนะ น้องชายทีมงานลุยแหลกนะ กำลังไปเอา
ยอดครับยอดครับ ตายเลยดิ ในโต้กันไปแก้เลย
<laughs> ติด
ดอกยางมันไม่เคยมีเลยอ่ะ ฆ่ากันตายตายใส่กัน พูดทำกว้างพูดตรงนั้นกว้าง
นี่ครับ
ตายใส่กันนะ
ไม่เอาไปซื้อกระทะเนี่ยไหนสู้ถ่ายกระทะนี่ก็รีวิวกระทะอยู่ โอ้โหนี่ครับ กระทะใหม่นะครับกระทะดีแม็กนะครับ พร้อมยางนะครับซื้อมาคู่ละ 1,900นะครับ
ไอ้คู่ซื้อก็ฟรีเนี่ยดอกยางไม่เคยมีกันเลยอะ
วันนี้เป็นไงครับกบ
สุดยอดครับวันนี้
ก็ได้มาเจอทีมงานลุยแหลก
ใช่ครับมาเจอย่ำค่ำเจอย่ำจริงๆครับ
หน้ามืดเหมือนกันนะครับ
เฮ้ยโทษเผาต่อกลางนี่จะหักกลาง
นะ
เผากลมครับเผากลม
เรากบไม่มีหักครับ
เผากลมครับ
เชื่อดิเชื่อฝีมือดิ ดุมใหม่
ใหม่ใหม่
ดุมใหม่แต่เผาเก่า
ตรงนั้นกว้างตรงนั้นกว้าง อ้าว
ครับความเซอร์ความซ่าเขามีอยู่ในหัวเขาอยู่แล้วนะครับทีมงานไอ้น้องชายลุยแรกนะครับ เรียบร้อย
เรียบร้อย
จบเบยจบเบย
เอ๊ะ
แตกหมดเลยแข็งลั่นเลยอะ
เฮ้ย ยิบไปใส่เกียร์เดินหน้าดิ เฮ้ย เฮ้
เป็นล้อสีสวยดีว่ะ
ครับก็เป็น อันนี้ดอกยางใหม่ครับ ดอกยางอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ปืนใหญ่นะครับ
กระทะซื้อมาอะไรเอา
รวมส่งด้วย2,300
ก็วันนี้นะครับน้องชาย ทีมงานลุยแหลกเป็นคนโค่นเองนะครับ เอายัง เอา เอา ครับช่างกบ บ๊อบมา กบหลังอ่อนด้วยครับ เยี่ยมเลยครับ อันนี้น้องชายทีมงานลุยแรกครับ ตัวนี้ตัวจี๊ดครับตัวจี๊ด
เข้าไปลึกๆเลย ขาดนะดิไม่ขาด
ครับก็มาดูวิธีการนะครับไม้จะกลับหลังหรือเปล่า เอาละเว้ยลมส่งนะเว้ยหลายๆคนเด้อ เดี๋ยวลมพลังพัด อันนี้เครื่องหลายตัวแล้ว เดี๋ยวตะขอ ต้น ขับรถแล้วหนีก่อน เอารถเราออกก่อน สองคันเลยเจ๊ กูดูแล้วไม่ปลอดภัยหรอก
มึงนี่
เดี๋ยวรถออกก่อนรถออกก่อน
อะไรวะ มึงได้ขอไว้ก่อนแล้ว ทำไมล่ะ
เดี๋ยวลมพัดลมพัด ก็ลมวันนี้เจ้ากบเขาจะโชว์ฝีมือเอง
ใจเย็นครับ ลม ลมกำลังจะมาเลย เอาก็หุบที่ ก็หุบที่ฮะอากอะ
เดี๋ยวทีมงาน
ตอนนี้กำลังย้ายรถอยู่
ครับแป๊บนึงครับทีมงานย่ำค่ำกำลังย้ายรถครับ
โอ้ยมีหมาแล้วกระเป๋าเยอะแยะ
อันตรายมันไม่มาตรงนี้หรอกมันจะมาไปหารถที่
จะหมุนไปนู้นเนี่ย พอล้มปั๊บลุกใส่ ไอ้อันดีที่นี่หนองกระสีแล้วนะ กินมาแล้ว อ้าวก็ต้องอย่างนั้นแหละเพราะว่าเป็นป่า
โอ้ยปีนึงซื้อยกเส้น <laughs> ตะขออ่ะ
ต้องอ่อยด้วย เพราะว่าป่านั้นต้องกินเป็นหลักอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ต้องเข้าประมาณปีครึ่งกับป่านั้นนะ โอ้โหเป็นซุ้มนะไม่ร้อนนะ โจให้มันยืมมาก่อนไม้จะหัก โจอย่าไปห่วงมันไม่ไหว้
ได ลูกน้องห่วงนะขออีก เมื่อวานนี้ หักไปอันนึงละอันเบาๆอันที่เขาติดมือ
อ๋อมึงเทสไม่ต้องถอยแล้วไปเทส น้องถอยแล้วเดี๋ยวออสไอ
ติดขอกูดึงไม้ตะเปิ่มมา20 กว่าตัน ไม่เป็นไรเลย ทีเดียวนะสองสามต้น
มึงร้องให้ ไอ้โซ่ดึงเลยดิ
อ่ะสตาร์ทเครื่อง อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ยอย่าตามมันเลย
38 หนึ่งโอ้แม่ เดี๋ยวก็ยังไม่เกาะ
ยาด้วยนะครับ ว่าเอาไอ้ต้นนี้ไปด้วยเลยดีกว่า มันปลายมันติด
มันไม่ทันแล้วกบมันช้า ออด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 เอาอีกตัวหนึ่ง หักหลังเลย
อ๋อเอาใส่
ก็จะเป็นการล้มคู่นะครับเพราะว่าปลายมันติดกัน นานๆได้มาทำคอนเทนต์ของทีมงานลุยแรกนะครับ เออ ออดไว้ออดไว้ออดไว้ ครับถ้าชอบคลิปอย่างนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ